หนึ่งสอง
ตึกใบหยก ตึกใบหยก
สมัยโกลก ตึกสุไหงโกลก
ตึกใบหยกตึกตึกใบหยกตึกใบหยกไอ้พูดตาม ตึก ตึก ตึกใบ
ตึกใบ
หยก
ตก
ตึกใบหยก
ตึกใบหยก
สนามบิน
สนามบิน
สุวรรณภูมิ
สุวรรณภูมิ
ตึกใบตกเลยนะ
เอาไป
จตุจักร จะ
ลาด
จะตู
จตุจักร
จะ
ห้า
จะจะจะ
พุท
จะ
เอาไป
จตุจักร
สวน
จตุจักร
สวนสุนันท์
จตุจักร
สวนสุนันท์
จตุจักรจตุจักร
จตุจักร
อ้าว ไม่ได้ไม่ได้
น้ำตก
ฮะ
น้ำตก น้ำตกน้ำตก
น้ำตก
เออเออ
ไซโยก
เอาไป
น้ำตกไซโยกไซโยกไซไซโยก
น้ำตกใส่โคกใส่โยก
ไซไซโยก
น้ำตกใส่โยกไง
วงเวียนใหญ่วงเวียนใหญ่
ไม่เคยไปไหน
วงเวียนใหญ่
ไม่ไปไหนเลยมันอยู่บ้านเออเดี๋ยวไม่ไปไหนเลยพี่
เดี๋ยวก่อนมึงเคลียร์ก่อนเกมยังไม่จบมึงหันมาฟ้องแล้ว มันไม่เคยไปไหนมันจะรู้ได้ไง
อยู่ในบ้านพอเป็นสถานที่มันเป็นอะไรที่ยากสำหรับผมมากเลย
แล้วทำไมถึงคิดว่ามันจะมี ตึกที่ชื่อใบตกเว้ย
แล้วน้ำตกไซโคกเนี่ย
เออไซโคก แล้วก็ไม่แย่นะคะสำหรับคนที่ไม่รู้จักสถานที่ใดเลยนะคะสี่คำสี่คะแนน ทำให้สรุปคะแนนแล้วนะคะนุ้ยมีสามคะแนนค่ะ
สุดท้ายทีมคุณนุ้ยก็เอาชนะไปได้แบบสบายสบายอีกแล้วคะแนนนำสามต่อศูนย์ทำให้ทีมนิกกี้มีโอกาสโดนบทลงโทษลูกโป่งระเบิดสูงเลยทีเดียวในสัปดาห์นี้
ไปดีกว่า
อ่ะ
เกมหน้าเราจะไปที่ห้องนั่งเล่นของคุณยายนะคะเราจะไปเล่นเกมปาเป้ากันค่ะ
ปาเป้า ผู้แข่งขันทั้งสองทีมต้องผลัดกันปาคัพเค้กใส่ฝั่งตรงข้ามคะแนนที่เข้าเป้าจะนำไปบวกกันเมื่อคัพเค้กหมดคะแนนใครมากกว่าชนะไปเลย
ปาเป้าเคยเล่นเกมใช่ไหมคะ
สบายมากครับ
ดีมาก
คือถ้าเป็นเรื่องปาเป้าโยนลูกดอกอะไรเงี้ยคือผมกับว่านไฉอยู่เมืองนนท์แล้วมันจะมีงานแบบพวกงานวัดงานเทศกาลฤดูหนาวบ่อยผมก็จะไปหารางวัลตรงนั้นกัน
อ๋อด้วยการปาเป้า
ปาเป้าปาโป่งอะไรเงี้ยครับ
แล้วทางเราล่ะคะการยิงลูกดอกนี่มีความคุ้นเคยกับเราบ้างไหมคะ
ไอ้ก่อนที่ผมเข้าวงการบันเทิงนะสมัยก่อนเป็นเยาวชนทีมชาติมาก่อน
เฮ้ย
โอ้จริง
ในการยิงลูกดอก
คือถ้าไปเช็คประวัติผมเนี่ยนักเอ่อปาลูกดอกทีมชาติอายุไม่เกินสิบแปดปี
ครับ
ก็จะเจอผมเลยประมาณปีสักประมาณห้าสอง ห้าสามติดทีมชาติอยู่ช่วงหนึ่งเป็นตัวแทนโรงเรียนสวนกุหลาบนนท์ฮะ
ได้เพราะฉะนั้นวันนี้นิกกี้จะไปเป็นเป้าไม่ได้ปา
อะไรฮะ อะไรฮะไม่แล้วเราเลือกเป้ายังไงอะเป้าอะ
เลือกเลือกกันเองเลือกกันเองแล้วแต่ละทีม
แล้วแต่ว่าจะเลือกใคร
อ๋อคือแต่ละทีมก็แล้วแต่ว่าลงเสียงส่งใครไป
ถูกต้อง
เอาของนี้เอาเอาทีมนู้นก่อน
เลโอเลโอ
ทีมผมเป็นเลโอครับ
ทำไมฮะ
เลโอไปยืน
เลโอไปยืน
เพราะอะไรฮะ
อ่ะผมว่าคุณน่าจะแบบคอคุณอะไรหลบได้นิดหน่อย ได้ก็ซึ่งพูดตั้งแต่ต้นรายการแล้วว่าทีมผมวันนี้มีสามคน
ครับ
ทีมพี่มีสี่คน วันนี้นะผมยกให้ป๋อมแป๋มนุ้ยแล้วก็เพื่อนสี่คนลุมผมเลยก็ได้ และผมกล้าพูดไปเลยว่าวันนี้ ก็ต้องเป็นวันของผมอีกเช่นเคย
งั้นก็หมายความว่าถ้าทีมเรามีสี่คนอ่ะงั้นเราก็ลงความเห็นกันว่าน่าจะเป็น อ่ะคุณยายไปเลยจ้ะ ไปยืนเลยคุณยาย
ไปยืน
ยืนหน่อย
ได้นะได้ใช่ป่ะ
ถือว่าเป็นหนึ่งในสมาชิก
ได้ไหมได้ไหมพี่
เออเป็นหนึ่งในสมาชิกอ่ะ
เคลียร์ก่อนว่ากติกาปกติแล้วอ่ะคือยายจะเป็นคนทำอะไรในใน
นับคะแนน
นับคะแนน
พี่นุ้ย carry ตรงนี้ได้ไหม carry คะแนนได้ไหม
คือ มันง่ายมากกันนับคะแนนก็แค่ห้า
อ่ะผมยอมผมยอมยอมให้พี่นุ้ยนับคะแนนอ่ะผมยอมอ่ะผมให้
อ่ะงั้นก็เป็นยายนะเพราะว่าถือว่าทีมเดียวกันวันนี้
ด้วย
ความรักกัน
อ่ะประมือให้ยายเร็ว
อ่ะเปลี่ยนชุดนะครับ
เปลี่ยนชุดเลย
นะครับเปลี่ยนชุดเลยฮะ โอเค
มา
ปรบมือ อ่านิกกี้ครับเตรียมตัวสิฮะเตรียมตัวหน่อย
แต่พูดกติกาทุกอย่าง
เออเล่าให้ฟังหน่อย
ได้
โอเค
และ กติกาของเรา คนที่ไปยืนอยู่ในชุดนี้นะครับตอนนี้ผูกแขนไปแล้วอ่ะเดี๋ยวทีมงานจะปล่อยตะขาบ ปล่อยงูเห่าอะไรไป
ของยายเขา
เฉพาะของยาย พิเศษวันนี้ปกติคัพเค้ก สำหรับป๋อมแป๋มนะครับเราจะใช้แก้วใช้ขวดนั่นแหละ ในการปา
หัวแตกนะ
จะได้รู้ไว้ว่าเคยทำอะไรกับใครเข้าไปมั่ง
เอออ่ะพร้อมเข้าประจำที่ฮะ นิกกี้เมาส์ใครจะปาก่อน
เมาส์ครับ
เอาละครับเค้กก้อนแรกพี่ชายอย่างนิกกี้ต้อง train น้องกันหน่อย จะโดนหรือไม่โดน โดนหรือไม่โดนโดนหรือไม่ โอ้โหแล้วก็ไม่โดนนะครับ
ไม่โดนนะ
ไม่โดนไม่โดนไม่โดน
ลงมามึงดูกูมึงดูกู
เดี๋ยวสิทาง
เดี๋ยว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 มึงจะรีบเล่นไปถึงไหนให้ทีมกูปาสิ
หลบได้หลบได้
เออหลบได้หลบได้
นั้นก็ต้องเน้นๆหน่อย
นะครับ
ไม่เป็นไรครับพี่ว่านเอาเลยครับ
มันไม่แม่น
นิกกี้เป่าให้สัญญาณฮะ
มาถึงทีมดีเจนุ้ยคุณว่านไฉไม่ต้องพูดให้เจ็บคอหยิบเค้กแล้วปาเลย เอ้า พลาดไม่แม่นเอาซะเลยทำให้คะแนนเสมอกันอยู่ศูนย์ต่อศูนย์นะครับมาดูคุณนิกกี้กันบ้างครับค่อยๆเลงหน้าตาจริงจังทีเดียวมีอะไรที่เก็บไว้ในใจก็ปล่อยออกมาให้เต็มที่นะนิกกี้นะ โอ้โหสิบคะแนนครับ
สิบแล้วนะมา
ไม่จะโดนอะไรเลย
มาก็เจอกันนะแค้นอะไรเขาไม่รู้ก็เจอกันมาผมแบบ
กระจอกมากเลยอ่อยให้ไปก่อน
คุณว่านจัดไป
คือนั้นผมจะต้องปาแบบจอห์นวิก
ยังไงฮะ
แบบไม่ให้เขารู้ตัวว่าผมจะปาอย่างไร เออ พูดไปเรื่อย รู้ตัวอีกทีก็คือตายแล้ว
มาถึงตาคุณว่านใช้วิชาของจอห์นวิกนี่นะ นี่นะเป็นไง กลายเป็นจอห์นวืด
เท่าไหร่หนึ่งคะแนน
ไม่โดน
ไม่โดน
คุณ
ไม่โดนเลย
แม่
เอาแล้วเว้ย
เอาแล้ว
หลบเมียยังหลบได้ทำไมหลบคัพเค้กแค่นี้หลบไม่ได้
เป็นไงเป็นไง เท่ากับตอนนี้ทีมผมสิบคะแนนทีมพี่ว่านศูนย์นะฮะ อ่าเมาส์ไป
กลับมาที่คุณเมาส์ครับแก้ตัวอีกรอบกับเค้กก้อนที่สามจัดไป โอ้โหไม่ชัดเท่าไหร่ไปดูภาพช้ากันครับ ชัดเจนครับห้าคะแนน คะแนนรวมทั้งสองทีมอยู่ที่ศูนย์ต่อสิบห้านิกกี้นำอยู่สิบห้าคะแนน
ได้
มาคุณว่านใช้เอาจริงเลยครับ
โอ้ย โอ้ย โอ้ย
เป็นไงล่ะจัดไปห้าคะแนนไล่มาที่ห้าต่อสิบห้า
นี่ก็เท่าไหร่ เลิกเลิกเท่าไหร่เลิกเลิกเดี๋ยวเช็ดให้เช็ดให้
ไม่ต้องไม่ต้องเสือก
เช็ดให้ไม่ต้องเช็ดให้เลิกเลิกไหนเช็ดให้ไหน
โอเคไหมฮะ
ได้ได้
โอเคนะ
แต่เมื่อกี้ มันแดงเค้กหรือแดงเลือด
เค้กพี่เค้ก
เค้ก
ไปเป็นนิกกี้
ไม่โกรธนะ
อ้าวคุณนิกกี้อีกรอบครับคะแนนนำอยู่มาดูว่าเค้กก้อนนี้จะโดนไหม โดนไหม โอ้โหพลาดไปนะครับ
ว้าย
จริงจริงจริงจังมากเลย
หนึ่งนะหนึ่ง
กระจอกจังเลยอ่ะไม่โดนอะไรเลยอ่ะ
หนึ่งหรือเปล่า
หนึ่งนะโดนเท้าป่ะ
นิกกี้
ครับ
คือถ้าโดนก็คือโดนหนึ่งคะแนนน่ะไม่ต้องเอาจะดีกว่า
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาอ่ะ
เพราะว่า
โอ้โห คุณนิกกี้แมนมากๆ ไม่ยอมรับหนึ่งคะแนนที่ตัวเองปาโดนซะด้วย แสดงว่ามั่นใจมากทีเดียวครับว่าจะชนะในเกมนี้ ช่วงหน้าไปรอดูบทสรุปกันว่าใครจะพ่ายแพ้ และโดนบทลงโทษประจำสัปดาห์
อุ้ยเอาแล้ว อุ้ยเอาแล้วโอ้ยเฮ้ย อุ้ย เอาแล้วโอ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยว เดี๋ยว
Headshot
Headshot อะ เฮ้ยอะไร